เนี่ยครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยข้างบ้าน ไม่มีไฟอะไรเลย มันก็จะมืดมิดมืดมนไปหมดนะครับ นี่ทีนี้เราติดตั้งไฟไฮเบย์โซล่าเซลล์เรียบร้อย ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเขตบ้านเรือนได้ดีเลยนะครับ ถือว่าจ้าเข้มดีใช้ได้เลยครับ ก็อย่างที่บอกครับผมติดใจไอ้ตัวที่อยู่หน้าบ้านนู้นตัว 400 วัตต์ ก็เลยสั่งตัวนี้ 300 วัตต์มาใช้เพิ่มอีกครับ ถ้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ถูกแสงแดดเต็มที่ รับรองว่ายังไงก็สว่างยันเช้าแน่นอนครับ ผมกล้าการันตีด้วยตัวเองด้วย ทางร้านเขาก็กล้าการันตีเหมือนกันนะครับ เพราะเคยทดลองใช้งานมาแล้วตัวนั้นอย่างที่บอกครับ 6 เดือนใช้มา ไม่เคยมีปัญหาใดๆเลย ติดตั้งหูยึดเรียบร้อย เราก็เอาตัวโคมครับที่ใส่โซ่ไว้ เขาจะมีตัว carabiner มาแล้วครับ ก็เอามาเกี่ยวใส่หูยึดตัวนี้ได้เลย ก็เกี่ยวเข้าไปได้เลย แค่นี้เองครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาสายมาเชื่อมต่อกับตัวโคมไว้ก่อนได้เลยครับ เสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็ขันตัวล็อกไว้ครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อย อย่าลืมนะครับ เน้นย้ำทุกครั้งเลย ตำแหน่งที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ต้องให้เขารับแสงแดดได้อย่างเต็มที่ทั้งวันนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาปรับตั้งไปในตำแหน่งที่รับแสงแดดครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อสายโซลาร์เซลล์ครับ หมุนขั้วล็อกไว้ แล้วก็ไปเก็บสายให้เรียบร้อยครับผม แค่นี้เองง่ายๆ มาดูแสงของไฟไฮเบย์ตัวนี้ก่อน โอ้โห นี่ครับ กอไผ่ผมจากที่เคยมืดมนมืดมิดนะครับผม นี่ที่เราติดตั้งกันเมื่อตอนกลางวันครับ ดูครับผม นี่ ถือว่าครอบคลุมพื้นที่ ได้กว้างดีด้วยนะครับผม เมื่อก่อนนี้ข้างบ้านนี่จะมืดไปหมดเลยนะ นี่ โอ้โห จิ้งจกนี่สนุกสนานกันเลยนะ มาดักกินแมลงนะผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะครับ โอ้โห มืดตื้อเลยใช้คำนี้ครับเปิดไฟ นี่ครับผม เป็นไง สว่างดีไหมโห ไปถึงนู่นเลย <laughs> สั่งงานด้วยรีโมทให้เขาหรี่ไฟได้ด้วยนะครับผม กดค้างครับ เขาก็ค่อยหรี่ลงพอหรี่ลงสุดแล้วเขาก็จะกระพริบ นี่คือหรี่ลงสุดแล้วนะ ยังสว่างขนาดนี้นะ เร่งกลับคืนที่เดิม เร่งขึ้นไป พอเร่งสุดแล้วเขาก็กระพริบเช่นเดียวกัน สามารถเลือกเปิดได้ถึง 3 แสงเลย 3K ก็จะเป็นแสงเหลือง 4K ก็จะเป็นแสง cool white คือแสงขาวแสงเหลืองติดพร้อมกัน แล้วก็ 6K 6K นี่จะเป็นแสงขาวล้วนๆอย่างเดียวเลยครับ ก็เลือกเอาครับว่าอยากจะใช้แสงอะไร สามารถกดเปลี่ยนจากรีโมทได้เลยนะครับผม และยังสามารถกำหนดได้ด้วยนะครับว่าอยากให้เขาเปิดไฟ 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง หรือ 6 ชั่วโมงเขาก็จะดับไปตามที่เรากำหนดนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้กด 3 ปุ่มนี้เขาก็จะทำงานอัตโนมัติมืดมาติดเช้ามาดับนั่นเองนะครับ เป็นไงครับ คุ้มค่าสมราคากับเงินที่เราทั้งจ่ายไปไหมครับผมดูดิ โอ้โหหลอดเดียวโคมเดียวสว่างถึงนู่นเลยอะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ